สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดยำขนมจีนกันเนาะค่ะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีขนมจีน แล้วก็แหนมแท่งเนาะค่ะ แล้วก็บักถั่วฝักยาว พริกซอย หอมซอย ผักกระเฉด แล้วก็มะนาว แล้วก็ใบหอมเปรย์ ซั้นเดะค่ะ อันดับแรกก็สิใส่น้ำตาลมะพร้าวประมาณก้อนนิดๆน่ะ แล้วก็น้ำปลาทัพพีหนึ่ง แล้วก็สิต่อด้วยน้ำปลาร้า 1 ทัพพีเหมือนกัน และสิ่งที่เราต้องขาดไม่ได้ก็คือผงปรุงรสนั่นเอง ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะ ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยตามความชอบ บางคนบ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ บางคนบ่กินนั่นนะ หลังจากนั้นเราก็คนโคเลให้มันเข้ากันเนาะค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวนี่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับพวกปลาร้าปลาหยังหมู่นี้แหละ ให้มันบ่มีก้อนเป็นจับเป็นก้อนเป็นก้อนน่ะค่ะ ให้มันแตกโตแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็สิใส่บักพริกป่นแหมค่ะ ใส่บักพริกป่นลงไปแล้วก็คน และก็ต่อด้วยข้าวคั่ว ก็ต่อด้วยข้าวคั่วเนาะค่ะ แล้วก็สิคนเนาะค่ะ และต่อมาก็จะใส่น้ำบักนาว ใส่บักนาวหน่วยประมาณลูกหนึ่งอะค่ะ ใส่บักนาว ผู้ใดมักเปรี้ยวก็เพิ่มดีกรีความเปรี้ยวขึ้นไปอีก และอันนี้ก็สิใส่ประมาณลูกหนึ่งเนาะค่ะ บีบลงไปแล้วก็คนเนาะค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ได้เวลาใส่ข้าวปุ้นของเราลงไป ซิกเนเจอร์มันก็คือข้าวปุ้น เพราะว่าเรายำขนมจีนเนาะ แล้วก็สิขอคนอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิใส่แหนมแท่งลงไป แหนมแท่งนี่ตอนแรกว่าสิใส่อันนั้นเด้พี่น้อง ว่าสิใส่ปลาทู บัดทีนี้เหลียวไปเห็นแหนมแท่งพอดี โอ้ย ขี้คร้านทอดปลาทูก็เลยเอาเป็นแหนมแท่งแทนนะคะ วันนี้พอได้ที่แล้วเราก็สิใส่ผักที่เรามีก็คือถั่วฝักยาวลงไป ถั่วฝักยาวแล้วแล้วก็สิตามด้วยหอมหัวแดงซอย แล้วก็สิเป็นพริก พริกแดงหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นคือกันนี่ล่ะค่ะ ซอย พริกซอย พริกแดงซอย แล้วก็ในผักกระเฉด มีในผักกระเฉดด้วย และต่อมาก็จะเป็นพวกใบหอมเปรย์ ผักชี ใบเลื่อย อิหยังหมู่นี้ล่ะค่ะ ใส่ลงไป ผักมันหลายนะคะ บักถั่วมันหลายเนาะ บักถั่วอยู่สวนปลูกมันหลายก็เลยสิใส่หลายแหน่ และเราก็ใส่เบิดแล้ว แล้วเราก็คนเนาะค่ะ เป็นคนให้มันเข้ากัน บัดทีนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อนี่สิบอก เราก็คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ คนพอให้มันเข้ากันเนาะ ส่วนผสมทุกอย่างให้มันรวมตัวกันอยู่ในนั้นแล้ว เราก็สิได้ที่แล้ว เราก็จะเอาไปเทใส่ถาดเลยเนาะค่ะ และก็สิต้มไข่ใส่นำพี่น้อง ต้มไข่ไว้อยู่ข้างๆนี่ล่ะ ประมาณสองหน่วยสองฟองนั่นนะ เอา เรามาเทกันเลยค่ะ ได้ที่แล้ว โอ้ หลายมากๆ เยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเด้อค่ะพี่น้อง กินได้เลย บอกเลยว่าแซ่บมากๆ กะสิใส่บักแตงมากินกับแกล้มน้อยหนึ่งนะคะ พอมาประดับเป็นนำจานแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่มีผักอันอื่นเลย มีแต่บักแตงนั่นนะ ก็เลยได้บักแตงมานี่ล่ะค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ได้ไข่ต้มก็สุกแล้ว แล้วมากินนำกันเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ